สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน PC ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย
สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant อาร์ โอ วี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม เอ็น ที Channel นะฮะ คลิปเดียววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปหาผนึกนะครับผมสำหรับจิตเทพนั่นเองนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆอาจจะงงว่ามันคืออะไรวะ ซึ่งสำหรับคนที่รู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้นะผมก็จะบอกในทีเดียวเลยคือ เราสามารถเอาไปอัปเกรดความสัมพันธ์ของซิงหลัวได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูละกันนะครับว่าเราจะได้รับของอะไรบ้าง แล้วก็จะช่วยเพิ่ม status อะไรให้กับทีมของเราบ้างละกันเนาะซึ่งถ้าเราเนี่ยผมสามารถบูชายัญได้นะผมเราจะได้รับของมากมายนะผมอาทิเช่น เพชรตั๋วสุ่มรวมถึงนี่เลยครับผมที่จะสามารถไปเปิดกล่องแร่ๆได้นะฮะแล้วก็จะมีนี่เลยครับผมสำหรับในการที่เพิ่มค่าพลังโจมตี เอช พี หรืออะไรให้กับตัวละครของเราได้เก่งมากขึ้นนะ แล้วก็จะแจกวงแหวนฟรีด้วยครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถหาผนึกมาเยอะๆได้เนี่ย ก็จะช่วยทำให้ทีมของเราเนี่ยเก่งได้มากขึ้นละกันนะครับ เรานะครับผมสามารถไปฟาร์มไอ้พวกเนี้ยได้จากในการที่เดินตาม map ทั่วไปเหมือนกับการหากล่องเลยละกันนะครับผมสำหรับผนึกเทพซิงหลัวนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ไปหาให้เพื่อนๆแล้วนะผมในทุกๆแผนที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขตเมืองของหนวดติงนะครับผมเทียนโตซัวทัวนะครับผมแล้วก็ป่าซิงโตรอบนอกนะครับผมหรือว่าป่าอาทิตย์อัสดงนะผมผมก็เตรียมให้หมดแล้วนะ ซึ่งมันก็จะมีบอกเราหมดเลยนะครับผมว่าแต่ละแผนที่เนี่ยเราสามารถหาผลึกได้เท่าไหร่นะครับผมเห็นไหมยี่สิบบ้างแหละนะครับผมยี่สิบห้าหรือว่าห้าก็มีนะหรือว่าจะเป็นสามสิบก็มียี่สิบแปดก็มีละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ประมาณนี้ละกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมแปลงให้คร่าวๆเลยละกันนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นในด้านของเมืองหนัวติงนะครับผมและอันที่สองผมก็จะเป็นของสัวทัวนะครับอันที่สามจะเป็นของพระอาทิตย์อัสดงนะครับผมและฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นของด้านเทียนโตละกันนะฮะแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับผมก็คือใบนี้เลยก็จะเป็นของเขตเล็กๆนะครับผมอย่างเช่นป่าซิงโตรอบนอกละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะวิธีการทำนะผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมอย่างเช่นนะผมจะพาไปให้ดูสำหรับเหนียวหนวดติงละกันนะครับผมก็คือนี้ รวมถึงในผมเราสามารถกดเลขได้เลยละกันนะผมอย่างเช่นผมลองเลือกเลขมาเลขหนึ่งละกันนะครับเราถ้าสมมุติว่ามันไม่ขึ้นหน้าให้เรากดเลขเนี่ยผมมันจะมีตรงนี้เล็กๆน้อยๆผมคือมุมขวาตรงนี้เห็นปะเรากดไปครับผมเพื่อกดละติจูดของเราเนี่ยผมหรือว่ากดพิกัดเนี่ยผมซึ่งถ้าเรากดอย่างเงี้ยเราจะทำให้เราเนี่ยผมไม่ต้องเดินมือเลยนั่นเองนะครับผมกดไปเลยฮะโอเคผมเรากดไปเลยละกันนะฮะว่าเป็นยังไงเกมมันก็จะพาเราไปเลยละกันนะครับผมพาไปที่นั้นๆเลยนะไปครับผมเติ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 ม ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็อาจจะรับไปแล้วบ้างบางที่นะหรือว่าบางอันเนาะแล้วถ้ามันไม่เจอก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ ซึ่งสมมติเนี่ยเรามาถึงที่แล้วนะครับผมและเรามองไปรอบๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเรายังหาไม่เจอนะครับผมสำหรับผนึกของเทียนโอ้ยนี่ครับผมเราเจอแล้วโอ้โหนี่ครับผมเจอง่ายมากเลยแต่สมมุติว่าถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมสำหรับดวงตานะครับซึ่งดวงตาเนี่ยมันจะทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องสมบัติหรือว่าผนึกเมื่อกี้นะครับเรากดไปเลยครับปึ้มเห็นไหมครับแล้วพอเรามองไปรอบๆเนี่ยทางเกมก็จะบอกเลยนะครับว่ารอบเนี้ยมีสมบัติอยู่เห็นปะหรือว่าจะมีผนึกอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับซึ่งวิธีการกดรับเนี่ยผมก็เดินเข้าไปหามันใกล้ๆนะฮะเห็นไหมซึ่งสำหรับพิกัดที่ผมเปิดให้เพื่อนๆด้านบนนี้นะครับมันอาจจะไม่ตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราอาจจะต้องเดินหาหรือว่ากดไอ้ตรงนี้หาด้วยนะครับผมเห็นปะเราต้องกดหาด้วยนะทุกคนนะมันอาจจะไม่ได้ตรงแบบว่าเป๊ะๆนะฮะในบางที่เนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยละกันนะที่ทางเกมเนี่ยมีระบบตรงนี้ให้กับเราเนี่ยในการหาของต่างๆได้ง่ายขึ้นเนาะโอเคครับผมอย่างเช่นผมเบื่อเมืองเลยแล้วนะครับผมเราก็สามารถไปเมืองต่อไปเลยก็คือพระอาทิตย์อัสดงอะไรนี่กันนะครับผมไปกดไปดูเลยละกันก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมกดเลขไปนะครับผมเพื่อพาเราไปอัตโนมัติเลยละกันนะฮะเหมือนเดิมครับถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราก็กดไอ้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเขาเรียกว่าอะไรวะตาทิพย์เหรอ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่าเนตรหรือเปล่าเออผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมถ้าใครรู้คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับซึ่งระบบเนี้ยมันจะปลดล็อกในวันที่สามของเซิร์ฟเวอร์นะฮะทำให้มือใหม่เนี่ยก็ต้องอดทนรอหน่อยละกันนะครับและในขณะที่เราเดินผ่านไปนะครับเราก็ยังสามารถกดเก็บกล่องได้ตาม map ละกันนะครับผมเออทำให้เราไม่ต้องเสียเปล่าฟาร์มทีเดียวให้ครบๆไปเลยเนาะและกล่องเนี่ยก็สามารถได้รับของดีๆตั้งเยอะแยะนะครับผมโอเคครับผมเรามาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ถือว่าดีหน่อยนะเพราะว่าพิกัดถูกนะครับผมเห็นไหมเราก็สามารถอยู่ใกล้แล้วก็รับได้เลยและถ้าสมมุตินะครับในกรณีที่ไม่เจอนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับกดตรงนี้ได้เลยตึ๊บมันก็จะเป็นการมองไปรอบๆนะว่าเรามีอะไรรอบๆบ้างซึ่งอย่างที่บอกไปครับเราสามารถหาได้ทั้งผนึกแล้วก็กล่องสมบัติฟรีๆได้เลยนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยผมก็ทำให้เราได้ทรัพยากรเยอะแยะมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นที่อัปเกรดอุปกรณ์ให้กับเรารวมถึงเพชรจิปาถะเล็กๆน้อยๆละกันไม่ได้เยอะแยะมากมายละกันนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันสำหรับพามาแนะนำนะครับผมวิธีการหาสำหรับผนึกเทพซิงหลัวนะครับผมอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่เจอนะเพื่อนๆลองเดินหารอบๆดูก่อนละกันนะครับเพราะว่าจุดตำแหน่งหรือว่าพิกัดที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเนี่ยอาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับผมเท่าที่ผมดูมาเนาะโอเคผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวันหน้าคลิปวันนี้มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
Friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And When they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.